มาชมรายการที่หนึ่งะครับพี่นะฮะรายการที่หนึ่งครับมาแกะอะไรพี่นะครับนะฮะส่วนมากจะเป็นคู่ละสามร้อยบาทนะฮะองเดียวสองร้อยนะพี่นะเดี๋ยวเรามารับชมกันที่นะครับอง์แรกเปิดมาครับโอ้โหนี่ฮะโอ้โหนี่คุณเบิร์มหมายเลขหนึ่งด้วยฮะนี่ฮะรุ่นนี้ครับเป็นเดินเจริญพรไตมาสนะครับเก้าสิบปีนะครับเก้าสิบปีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ แกะนะครับลองเลื่อนชมมือพี่นะคู่ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะฮะครูละสามร้อยบาทเท่านั้นพี่นะมีปลายเก็บเนี่ยปลายทางด้วยนะครับจะส่งฟรีฮะนี่คะององแรกฮะโอ้โหสายคลาสสิกห้ามพลาดพี่โอ้โหเลขโค้ดัมเบอร์พี่นะแค่องค์แรกก็เดือดแล้วพี่เ็กโค้ดัมเบอร์ครับใหม่เลขหนึ่งฮะโอ้โหองแรกครับนี่ฮะแกะซีนเดิมๆให้พี่ชายและพูชาเลยครับนี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากชุบทองครับไตมากนะครับนี่ น <The> enfin ี่ฮะไตมาร์ทเก้าสิบปีครับดังพ่อรวยมัตตพุทธนะฮะนี่ฮะรายการที่หนึ่งนะครับต่อมาฮะรายการที่สองครับนี่ฮะรายการที่สองเปิดออกมาครับพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเจาะห่วงฮะรายการที่สองเป็นรายการเจาะห่วงครับตัดนะนี่ฮะ โอ้โหเป็นรายการนี้เนื้อทองทิพย์ด้วยป่าพี่เนื้อทองทิพย์เจาะห่วงนะพี่เลขโคดเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวฮะนี่ฮะเลขโคดเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวพี่นะองค์ละสองร้อยบาทนะครับจับคู่สามร้อยพี่นี่ฮะสวยๆเลยครับนะสวยๆเลยพี่นะไตมาาพี่ลุงพ่อรวยนะครับบอดไตามานะฮะงานคลาสสิกนี่งานคลาสสิกพี่นะฮะอยากให้เก็บไว้พี่นะวัดตะมัดตะพุทธระยองนะครับหนาะลุงพ่อรวยดังอยู่นะครับพี่ เก้าสิบปีนะครับรายการนี้เปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เปิดมาฮะสวยๆเลยพี่ผิวสวยมากนะครับผิวสวยมากนะครับเดี๋ยวผมขยอนตัดให้พี่น้องรับชมแปบบ๊บนึงะรายการนี้ครับรายการที่สามครับนี่ฮะโอ้โหผิวยงสวยเลยโอ้โหนะฮะร,รายการนี้เป็นนะฮะเนื้อทองแดงผิวรุนะ้งฮะ ผิวสวยมากครับไม่ตัดปีกนะฮะไม่ตัดปีกเนี่ยเลขคุณเบอร์สี่สิบหกพี่ดูผิวอ่ะโอ้โหผิวดุมากครับพี่ถูดุมากฮะนี่ฮะโอ้โหนะครับคู่ละสามร้อยนะพี่นะคู่ละสามร้อยนะพี่นะครับใครทันอุ้งไหนใครไว้ไหนรีบไปถึงเข้าไปได้ครับพี่จ่ายนะครับต่อมาฮะรายการที่สี่ครับเรายการที่สี่เปิดมาฮะ โอ้โหราการเลขคนตัเบอร์หนึ่งสามห้านีครับเลขคนตัเบอร์หนึ่งสามห้านะเป็นไตรมาพี่รุ่นเก่านะครับได้มาแค่ยี่ิบสามองนะพี่นะครับเลขคนตัเบอร์หนึ่งสามห้านี่ครับได้มาแค่ยี่บห้าองค์พี่นะไม่มียกหลังรุ่นนี้ออกนานแล้วพี่นี่ครับแต่สวยนะผมเลยอยากมาให้เล่นพี่เป็นงานคลาสสิกนะครับอยากเก็บเป็นพี่นะครับแค่องละร้อยคห้าสิบบาทอีกคู่นะครับแต่เอาองเดียวต้องขอสองร้อยนะพี่นะครับนี่องค์ที่สี่นะพี่นะครับ องค์ที่สี่พีนเนื้อทองแดงลมดำเลขคู่ตัวเบอร์หนึ่งสามห้าฮะนี่ฮะสวยๆเลยพี่นะรายการที่สี่นะครับต่อมาครับเป็นรายการที่ห้าครับรุ่นนี้จัดสร้างน้อยมากเลยพี่นะจัดสร้างเคงแค่สองพันเก้าร้อยเหรียญเท่านั้นพี่จัดสร้างน้อยมากที่สองพันเก้าร้อยเหรียญนะพี่นะนี่นมาดูกันต่อครับเป็นรายการสไปนะฮะร,รายการที่ห้าเลยครับเปิดขึ้นมาครับพี่ป๊าบโอ้โห รายการนี้พี่เปิดออกมาฮะเนื้อเนื้อท้องฝรังางนะฮะเนื้อท้องฝรังางพี่หน้ากลากทองแดงครับนี่เดี๋ยวผมจะตัดนะ,นะเลขคนตเ,เบอร์หมายเลขเจ็ดครับโอ้โหหลังนี้เลขเนื้อต้นต้นอย่งนั้นเลยพี่นะเลขต้นต้นอย่งนั้นเลยนะพี่นะนี่ฮะโอ้โหนะครับนะรุ่นนี้นะฮะร่วมจัดสร้างนะครับนะร่วมจัดสร้างพระใหญ่พระนะครับนี่ รายการที่ห้านะ่ครับต่อมารายการที่หกครับพี่ชายรายการที่หกเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ยนี่ครับรายการนี้เป็นรายการไม่ตัดปีกฮะ,ะเดี๋ยวผมดูรายการรายการนี้เป็นเนื้ออะไรเนื้อฟ้าบาัดไม่ตัดปีกครับนี่ครับ เลขคนตังเบอร์หกสิบเก้าเลครับเลขคนตังเบอร์หกสิบเก้านะครับสวยมาก,มากนะครับสวยนี่ฮะนะดูพี่ดูอ่ายันอคัคขระนพี่นะคมกิบเลยนะพี่นะนี่ฮะเลขคนตังเบอร์หกสิบเก้านะครับขข 69, งานาคลาสสิกทามผ่าเลยพี่นะฮะน,น,นูนด้วยสวยเลยนะนี่ฮะร,รายการยี่รายการที่หกนะครับนะองค์ละสองร้อยบาทนะฮะยกคู่สามร้อยบาทเท่านั้นดีนะครับ,ยก,บ,นะรบยกคู่เพียงแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ต่อมาฮะรายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงฮะรายการที่เจ็ดเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงครับไม่ตัดปีกครับเนต่อรวมโค้ดพี่เลขโค้ดตัวเบอร์ห้าสิบเอ็ดเนี่ย เลขคุณเบอร์ห้าสิบเอ็ดนี่นี่คสวยๆเลยครับนสวยๆเลยนี่ครับรายการที่เจ็ดนะครับต่อมาเป็นรายการที่แปดครับรายการที่แปดเปิดออกมาครับโอ้โหรายการที่เป็นเนื้อทองแดงเลขคุณเบอร์หนึ่งเก้า นี ladies, ่ครับเนื้อทองแดงเลขคดตัวเบอหนึ่งเก้าเนี่ยนี่ฮะทองแดงตอกคดรวมด้วยพี่นะครับรายการนี้เนื้อทองแดงผิวไฟตอกคดณะรอบเนี่ยนี่ฮะเลขคดตัวเบอร์หนึ่งเก้านะครับเลขคดตัวเบอร์หนึ่งเก้านี่ฮะนี่ฮะรายการที่แปดนะครับต่อมาฮะรายการที่เก้า มาลุยกันต่อรายการที่เก้าครับรายการที่เก้าเปิดออกมาฮะรายการที่เก้าเปิดออกมาเป็นเนื้ออันปากา้าเนี่ยับเป็นเนื้ออันปาก้าลงยาแดงครับเลขพจน์เบอร์ใหม่เลขสิบเจ็ดนะครับนะ รวมันได้แปดนะฮะนี่ฮะโอ้โหรายการที่เก้านะครับนะครับสวยคาสิกนะพี่นะสวยคาสิกจริงรุวนี้นะครับนี่ฮะรายการที่เก้านะครับต่อมารายการที่สิบครับ ายการที่สิบเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงครับเลขคนเบนวนหนึ่งห้าเก้าเปิดมาเนื้อทองแดงเลขคนเบนวนหนึ่งห้าเก้านี่นี่ครับรายการที่สิบนะครับมาดูกันต่อรายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับเปิดออกมาครับพี่รายการที่สิบเอ็ดเปิดออกมาครับพี่โอ้โหรายการนี้ รายการที่สิเปิดมาเป็นเนื้อทองแดงเลขโค้ดเบอร์35นะครับโอหรายการคลาสสิกนะฮะต่อโค้ดรวมพี่นะฮะต่อโค้ดรวมนะครับรายการนี้นี่ฮะโอ้โหคลาสสิกจริงฮะเลขโค้ดเบอร์35มสินะครับเนี่ยร,ร,รายการที่11นะครับต่อมารับรายการที่12ครับท่้ใหญ่ รายการที่1ิบสองเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำครับสวยๆกนเลยนะครับนี่ฮะเนื้อทองแดงลมดำพี่เลขโคดเบอร์หนึ่งศูนย์แปดครับนี่รายการนี้นะครับนี่รายการที่สิบสองนะครับนะสวยๆก็เลยนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบสามเนี่ย รายการที่13นี่ครับเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงครับเลขโค้ดตัาเบิร์หมายเลข2ด้วยครับลองหัวนหน้าฮะนีะ่เลขโค้ดตัาเบิร์หมายเลขสองลองหัวนหน้าครับต่อคดณรอบนะพี่นะเลขโค้ดตัวเบิร์หมายเลขสโอ้โหทว่ทวงท้วงไปพี่รายการที่13นะครับต่อมาฮะรายการที่14ครับพี่ชาย รายการที่14เปิดออกมาเป็นเลขโคดรำนวนหนึ่งครับเลขโคดรำนวนหนึ่งครับนี่ฮะรายการที่14นะครับนี่ฮะ186นะครับรายการที่14นะครับงานคลาสสิกปิงานคลาสสิกนะฮะพี่ๆท่านใดชอบนะถูกใจสะปิดเข้ามาจะไปพี่นะำไวคนละองค์่ององนี่นะครับคู่ละส0มร้อยบานะครับคู่ละ300บาทนะครับใครไวองค์ไหนเลือกได้เลยนะครับนะผมบอกเลยว่าคลาสสิกนะฮะนี่ นะครับมาฮะรายการที่เนี่ยรายการที่สิบห้านะครับรรายการที่ห้าเปิดมาเป็นเนื้อทองฝาบาทไม่ตาปีกครับเลขคุณนเบอร์เจ็ดสิบแปดครับนี่ฮะเลขคุ้นเบอร์เจ็ดสิบแปดครับโอ้โหสวยเลยครับนะนี่ฮะรายการที่สิบห้านะครับต่อมาครับรายการที่สิบหกครับ รายการที่ผมเปิดออกมาพี่โอ้โหนะครับรายการที่ขออนุญาตดูรายการแป๊ดหนึ่งนะพี่นะผมว่าคั้นนา้นวะนะครับน้านวะผมต้องขออัปราคาที่หนึ่งพี่นะครับอัปราคาเพื่อไม่ให้นะครับนะแย่งกันนึงมืนะใครสู้ราคาได้ก็จัดมาได้นะครับพี่นะี่ฮนะนี่ฮะโอ้โหจริงด้วยพี่รายการนี้เป็นนวะหน้ากากเงินนะครับ นวะหน้ากากเงินลงยาพี่โอ้โหรายการนวะนะครับหน้ากากเงินลงยางานคลาสสิกนะครับนะฮะนี่ครับโอ้หน้ากากเงินด้วยนะพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบหกนะครับรายการนี้นะครับนะผมขอที่สามร้อยพอพี่นะครับกระผมขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับขอคนที่ไหวนะฮะใครไวใครได้นะครับสามร้อยบาทพอพี่ในกลุ่มเล่นกันนะฮะหกเจ็ดร้อยนะฮะ เอาไว้พี่สามร้อยบาทพอนี่ครับนี่ครับขออัพราคาที่นึงพี่เนาะนะโปรดจำไม่อัพนะครับรายการที่ทห่างกันไปก็เดี๋ยวอัพนะเพื่อจะไม่ให้แยกกันจนเกินไปนะครับนะหรือใครชอบก็ปิดกันเข้าไม่ได้พี่ขอแค่สามร้อยบาทพอนะต่อมาฮะพี่ชายรายการจะไปครับรายการจะไปพี่รายการที่สิบเจ็ด รายการที่7เปิดออกมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนบนสารเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจดตัวเดียวหลักเดียวครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวหลักเดียวครับตอกสารานี่ครับนี่ตอกรวยตอกเลขเจ็ดนะครับนี่ฮะซื้อสวยเลยพี่นะรายการที่17นะครับต่อมาฮะรายการที่18ครับ รายการที่สิแปดเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เนื้อมหาชนวนครับเลขคนเบนวนหนึ่งห้าสี่เนื้อมหาชนวนเลขคนเบนวนหนึ่งห้าสี่นี่ฮะเนื้อมหาชนวนนะครับเนื้อมหาชนวนเลขคนเบนวนหนึ่งห้าสี่นี่ฮะสวยดีโอ้โหนะครับนี่ฮะรายการที่สิแปดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถ่อไปนะครับเป็นรายการที่สิบเก้าแต่ละการในความคลาสสิกความสวยนะครับนะชมนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับคลาสสิกจริงนะรายการนี้เปิดออกมาครับนะรายการที่สิบเก้าโอ้โหนี่ยเลขคนจะเบอร์หนึ่งเจ็ดนะครับนี่ฮะเนื้อทองฝราบัตรนะครับเลขคนจะเบอร์หนึ่งเจ็ดครับนี่ สวยๆกันเลยพี่นี่ฮะรายการที่สิบเก้านะครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบครับรายการยี่สิบเปิดออกมาฮะนี่ฮะเลขคุะเบอร์หมายเลขแปดสิบเก้านะครับเลขคุะเบอร์หมายเลขแปดสิบเก้าเนื้อทองฝาบาทนะยครับนี่ฮะเนื้อทองฝาบาทนะครับ,ออาบ,ารบโอ้โห เนี่ยฮะหมายเลขโค้ดจำนวนแปดสิบเนะครับรายการที่20นะครับต่อมาฮะเป็นรายการที่21เนี่ยรายการยี่สิบเอ็ดเปิดออกมาครับพี่โอ้โห,โโหรายการนี้เนื้อทองแดงลมดำหรือเปล่าพี่เนี่ยเลขโค้ดนจำนวนนะครับหมายเลข หนึ่งแปดหกครับโอ้โหหนึ่งหกแปดรับสุดจัดนะพี่หนึ่งแปดหกครับพี่รายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับต่อมาฮะร,รายการที่ยี่สิบสองรายการยี่สิบสองเปิดออกมาครับพี่โอ้โหรายการนี้เนื้อ,อทองแดงนะฮะเดี๋ยวผมดูรายการแป๊บนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากลมดังนี่คลาสสิกจริงๆเลขหัวตัวเบิร์รหมายเลขหกตัวเดียวหลักเดียวฮะนี่ฮะรายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบสองครับนี่ฮะสวยๆนะครับนะต่อมา,าการยี่สามครับ รายการที่23เปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เรียกคุณต e ั้งเบอร์50นะครับเป็นเนื้อทองแดงครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ,ฟต่อคดนะรอบครับนี่ฮะรายการที่เรียกคุณตั้งเบอร์51นะครับรายการ23ครับนีต่อมาฮะร,รายการ24ครับเป็นรายการนี้ลองสุดท้ายครับรายการ24รายการ24เปิดออกมาฮะร,รายการนี้ เป็นเนื้อทองฝาบาทหน้ากากเงินแท้ครับโอ้โหทองฝาบาทหน้ากากเงินแท้นะครับรายการยีบสี่นะครับพี่เลขคุณเบอร์หมายเลขสี่ตัวเดียวระลักเดียวฮะเออรุ่นนี้จะสร้างน้อยด้วยครับสองพันเก้าร้อยเหรียญเท่านั้นนะฮะต่อมาครับพี่ชยัยรายการจะไปครับรายการยีิบห้ารายการสุดท้ายครับ รายการนี้เปิดขึ้นมาฮะรายการที่ยี่สิบห้าปึ๊โอ้โหรายการนี้เปิดมามาเป็นรายการเนื้อทองแดงลมดำนะครับเนี่ยโอ้โหจีวันทองนะัะเพ้นจีวันทองหรือเปล่าพี่นะครับรายการนี้สวยๆเลยครับ โอ้โหสวยเลยเลขคุณรนจำนวน61นะครับเลขคุณรนจำนวน61นะพี่นี่ฮะสวยๆกันเลยนะครับรายการนี้นะฮะโอ้โหงามๆครับรายการ25นะครับนีฮะวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะฮะ25รายการหากชอบติดใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่อดีตไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามกับผมด้วยนะครับใน EP ไก่อนเที่ยววันนี้ก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับพี่ชาย